สวัสดีครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า พามาเก็บเมล็ดของโลดทนงแดง และกับเมล็ดของปลาไหลเผือกเล็กครับพี่น้องครับ และกับรากปลาไหลเผือกเล็กครับ และรากโลดทนงแดงครับพี่น้องครับ ไปเฮ็ดสบู่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ นี่เมล็ดของเขาครับ โลดทนงแดงครับพี่น้องครับ เอาไปขยายพันธุ์ครับ หมากของเขาแก่แล้วครับนี่ เต็มป่าครับ ทนงแดงครับ เขาจะมีช่อดอกแดงๆครับ เขามีสองพันธุ์นะครับ โลดทนงแดงครับ มีพันธุ์ดอกแดงแล้วก็พันธุ์ดอกขาวครับ ตัวผู้ตัวเมียครับ อันนี้คือพันธุ์ตัวผู้ครับ ดอกแดงครับ ช่อดอกเขาแดงๆครับ โลดทนงแดงครับ เป็นสมุนไพรแก้พิษ พิษแมลง พิษงูครับพี่น้องครับ โดยใช้รากของเขาครับ แล้วก็เฮาสิ มื้อนี้ก็มาขุดเอาไปเฮ็ด เอารากของเขาไปเฮ็ดสบู่ครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรขัดผิวครับ ให้ผิวขาวครับพี่น้องครับ โลดทนงแดงครับ ดอกงามเด้อ หมากเขาแก่แล้วครับ คือเขาเก็บไปขยายพันธุ์ได้ครับ บางคนก็ต้องการไปขยายพันธุ์ครับพี่น้องครับ เก็บไปให้อันแฟนเพจไปขยายพันธุ์ครับพี่น้องครับ สวยงามครับ มื้อนี้ก็มาขุด ไปให้หมอออมสินครับ ไปอันเพิ่นเฮ็ดสบู่ครับ ครับพี่น้องครับ สบู่
แก้ฝ้า แก้กระ
จ้ะ ขุดง่ายครับ
เป็นดินทรายเนาะ
เป็นดินทรายขุดง่ายครับ รากโลดทนง ได้แล้วครับ รากสวยๆครับ เพชรสบู่ครับพี่น้องครับ สบู่ขัดผิวขัดฝ้าครับ ถมไปครับ คือเก่าครับ ปลาไหลเผือกเล็กครับพี่น้องครับ นี่ผลของเขาครับ ผลสวยๆครับ แก่จัดแล้วครับ สีแดงครับ ผลของเขาครับ เมล็ดของเขา แก่จัดแล้วครับ นำขยายพันธุ์ครับ ครับ เมล็ดของเขาครับ นี่ก็แม่นครับ ต้นเล็กๆนี่ก็แม่นครับ เมล็ดเขาร่วงครับนี่ เมล็ดแก่จัดแล้วหล่นครับ เมล็ดของปลาไหลเผือกเล็กครับ อันนี้ก็แม่นครับนี่ พร้อมจะเกิดครับ อีกต้นหนึ่งครับ มีแต่ปลาไหลเผือกเล็กครับ เต็มป่าเลยครับ เมล็ดของปลาไหลเผือกเล็กครับ นำไปขยายพันธุ์ครับ เมล็ดปลาไหลเผือกเล็กครับ เต็มเลยครับ นำมาขยายพันธุ์ครับพี่น้องครับ เบิ่งเมล็ดเล็กของเราหล่นครับ ครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า ก็พามาเอารากโลดทนงแดงไปให้สบู่ครับพี่น้องครับ เป็นเครื่องสำอาง เฮ็ดให้หน้าขาวครับพี่น้องครับเฮ็ดให้ผิวขาวครับ แล้วก็มาเก็บเมล็ดของรากปลาไหลเผือกเล็กไปขยายพันธุ์ครับพี่น้องครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามมาให้ติ๊กนี่ด้วยจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ